มาที่ฝั่งของเกาหลีกันบ้างสำหรับหนุ่ม V BTS นะก็ตัวเขาเองเนี่ยเคยร่วมแสดงซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่าฮาวารังเรียกว่าปังมากๆ แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดนะบริษัทผลิตซีรีส์ยักษ์ในเกาหลีเนี่ยบอกว่าอยากได้ตัวเขามาเล่นซีรีส์อีกอ่ะงานนี้จะยอมหรือเปล่าครับ ค่าตัวแต่ละตอนนี้เรียกว่าไม่น้อยเลยนะฮะสื่อในเกาหลีครับต่างก็พร้อมใจการรายงานข่าวว่า V ครับสมาชิกหนุ่มรูปงามแห่งวง BTS ครับถือว่าเป็นไอดอลชายแห่งวงการบันเทิงเกาหลี ที่แฟนๆและบริษัทผลิตซีรีส์ระดับแถวหน้าของเกาหลี ต่างก็อยากให้ V เนี่ยกลับมาเล่นซีรีส์มากที่สุดครับเรียกได้ว่าขณะนี้เนี่ยตัวเขาเองเป็นไอดอลหนุ่มที่บริษัทผลิตซีรีส์ต้องการตัวมากที่สุดในเวลานี้ โดย V ครับเคยโชว์ฝีมือทางการแสดงมาแล้วด้วยการร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องฮวารัง The Poet Warrior Youth นะครับที่ออกอากาศในปี 2016 แต่หลังจากนั้นครับ V ก็ไม่ได้กลับไปรับงานแสดงอีกเลยครับ เมื่อวานนี้ครับทางสำนักข่าว Star News นะครับได้รายงานข่าวว่าบริษัทผลิตซีรีส์ระดับยักษ์ใหญ่ในวงการหลายบริษัท ต่างก็พร้อมใจกันยื่นข้อเสนอให้ V ครับ comeback กลับมาเป็นนักแสดงในโปรเจกต์ซีรีส์หลาย ๆ เรื่อง โดยทุกบริษัทครับต่างก็เสนอ rate ราคาในการแสดงซีรีส์แต่ละตอนให้กับ V ครับเท่ากับคิมซูฮยอนครับซึ่งถือเป็นนักแสดงที่ได้รับเงินค่าเหนื่อยจากงานแสดงสูงที่สุดในวงการบันเทิงเกาหลี นั่นก็คือตอนละ 500 ล้านวอน หรือว่าประมาณ 13 ล้าน8แสน7หมื่นบาทต่อตอนนะครับ โดยบริษัทผลิตซีรีส์ในเกาหลีเนี่ยก็มีต่างก็มีความเชื่อมั่นครับว่าพลังซูเปอร์สตาร์ของ V จะสามารถเรียกเรตติ้งได้แบบทะลุเพดานแน่นอน ส่วนแฟนๆของ V เองครับก็อยากให้ไอดอลหนุ่มวง BTS เนี่ยกลับมารับงานแสดงอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ค่าเหนื่อยแต่ละตอน 13 ล้านเกือบ 14 ล้านนี่เรียกว่าน่ากลับไปทำมากนะครับผมยังไงก็ติดตามผลงานของเขาด้วยแล้วกันนะฮะ